Ask me please.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ask Me Please Think to be good ทุกวันอังคารนะครับสามทุ่มตรงนะครับ
Ask me please think to be good
ถึงสี่ทุ่มตรงเวลาดีๆอย่างนี้นะครับ กับเราสองคนนะคุณท็อปนะ
ค่ะ
พูดถึงตอนนี้คุณท็อปกระแสกำลังแรงมาก ๆเลย
ไม่ต้องบอกเลยมันแปลตัวอักษรขึ้นมาเป็นตัว
อ่า
A ปับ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 
แล้วก็เป็นตัว F
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นเลขสี่โอ้โห
โอ้โหลุ้นทุกสัปดาห์
อ้าว แบบคุณลุ้นมาก น้องเอี่ยว น้องเอี่ยวของพี่
<laughs>
น้องเอี่ยวไปซะแล้ว
แหมเสียงเหมือนพวกหน้าเวลาเขาเรียกพระอภัยอ่ะตอนที่ว่ายน้ำหนีไปกับนางเงือกอ่ะ
ผีเสื้อสมุทรโอ้โห
โอ้พี่ภัยเขาจากคุณไปแล้วใช่ไหม
น้องแมนก็ไปแล้วเหมือนกัน
เพราะคุณน่ะไม่ช่วยเขาโหวตนะสิ
อืมโหวตสิ
เหรอ
เออแต่มีแต่มี limit
อ๋อจะ limit ทำไมในเมื่อทรูเขาก็คืนเงินให้หมด
อืม แม้แต่แบบบุกไว้ทุกคนไงหลายๆคนต้องแบบกระจายกระจายกันหน่อยคุณ
อ๋อ เราก็โหวตให้ค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนนะคะปีนี้นี่เสียงดีทั้งนั้นเลย
เออ เออ
ความสามารถก็เด่นทุกคนแล้วก็แบบว่าอยากจะเชียร์ไปทุกๆคนเลยนะคะแหม
ครับ
น้องผู้หญิงเหลืออยู่สามคนเอง
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้เหลือหกเท่าเดิม
เอากลับมาหกแล้วใช่ไหม
ไม่ก็อยากตอนนี้ก็เหลือผู้ชายหกหญิงหก
อ๋อ
อืมอ่ะ
แหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะต้องบอกว่ายังไงก็ต้องรอลุ้นกันนะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ฮะ เป็นยังไงบ้างแต่ถึงแม้ เอ เอฟ สี่ จะแรงยังไงนะครับแต่รุ่นพี่ เอ เอฟ หนึ่ง ถึง เอ เอฟ สาม ก็ยังแรงไม่แพ้กัน
แน่นอน
โอ้คุณท็อปไปที่ไหนนะก็มีแฟนคลับนะครับเจ้าประจำเหมือนเดิมเลยเตรียมไปให้เลยน้ำพริกปลาทู
อ๋อ
ขนมขนมเอาไปให้กินข้าวเวทีแถมนะไปคอยยืนเชียร์กี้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 
โอ้โห แหมจำได้ช่วงละครเวทีเงินเงินเงินพวกเราเนี่ยเหมือนก็ได้แบบอานิสงส์เวลาเขาทำบุญแล้วเราก็ไปรอรับส่วนกุศลโอ้ยอิ่มไปด้วย
อ่า จริง โอ้โหก็คิดเอาละกันอาหารในกองถ่ายไม่ต้องซื้อนะฮะเพราะว่าเขามาให้กินตลอดอื่
ฮะ ใช
ม
แน่นอนเหลือเกินนะคะอย่างวันนี้ของเราก็มีหนุ่มฮอตมาอยู่กับเรานะคะโอ้โหแฟนเก่าเข้ามาตุ้ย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 เลย
ครับ อ้าวเป็นใครคุณท็อปฮะ
อ้าวแรงมากๆไปพบกับเขาเลยนะคะนี่ค่ะขอต้อนรับหนุ่มตุ้ย
ครับ
เอ เอฟ สาม ค่ะเกียรติ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
กมลล่าทาสวัสัดี
บสวัสดี
ับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ จริงๆอะคุณท็อป
นี่นี่ถามจริงๆเขารักตุ้ยจริงไหมไม่เสียงเขาแค่นี้ขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมฮะ
ฮะ เอ่อ
อ่า จริงๆแล้วแค่นี้แค่ส่วนหนึ่งคุณท็อปข้างล่างนะฮะเปิดปาร์ตี้แจ่วฮ้อนอยู่ข้างล่าง
นี่แล้วพวกที่เล็ดลอด
นี่อยู่ด้านล่างอ่ะ
ที่เล็ดลอดขึ้นมาได้นี่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยมีใครพามานะฮะ
อ่า
ปีนหน้าต่างกันเข้ามา
ปีนมาชั้นสี่
ไต่ขึ้นมาจนถึงชั้นสี่เก่งมาก
แล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าสินสินทรัพย์
<laughs> ไม่มี
เป็นค่ายัดใต้เอาไม่มีฮะไม่มียัดใต้โต๊ะนะฮะเออ
ไม่มี รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เรามาเป็นรุ่นพี่ตอนปีที่แล้วยังเป็นรุ่นน้องเป็นน้องน้อย เอ เอฟสาม
ใช่ครับก็ก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองนะครับผมทำ
ค่ะ
อืม
อะไรมาเยอะแยะมากเลยยังยังไม่ถึงปีฮะ
อืม
อืม
แล้วพอได้มาเห็นน้องๆ เอ เอฟ สี่ ก็รู้สึก อุ้ยไวจังเลยตอนนั้นเรายังอยู่อย่างนี้อยู่เลยอะไรเงี้ย
เออ
ตุ้ยได้โหวตให้เขาบ้างไหม
ใช่
ตอนนี้ครับ
ฮะ
เพิ่งจะได้ดูเมื่อวันเสาร์เนี่ยฮะเพราะไม่มีเวลาทำงานฮะ
อ๋อเหรอ แล้วให้กำลังใจน้องเขายังไงบ้างคะ
ก็ก็เวลาได้ออกสื่อตอนก่อนน้องเขาจะเข้าบ้านก็ได้ให้กำลังใจกันไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ อ๋
อืม
ต้องมีอดต้องแบบว่าอดทนครับแล้วก็สู้สู้ไว้ก่อนอย่างเดียวครับ
อ เออจริงถูก
อืม อ่าน้องตุ้ยตอนนี้เขาก็มีไม่ไงคุณท็อปเขาเขาไม่มีเวลาเพราะเพิ่งปิดละครไป
อะไรฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เรื่อง
ผู้กองยอดรัก
ผู้กองยอดรักอุ้ยสนุกมาก
โอ้ยแล้วมีฉาก กับนางเอกด้วยเนี่ย
อะไรฮะ เล่น โอ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
อ๋อเห
จุ๊บครับจุ๊บจุ๊บ
ปากกันอ่
รอ
กันครับ
ทำยังไงพี่ไม่ได้ดูลองดูหน่อย
ะ อืม
เอาดูเสจิกด้วย
ไม่นี่รอกับคุณนี่แย่เลยนะ
พี่สายตาจิกด้วยพี่ท็อป
กลับไปปุ๊บก็ฝันร้ายเลย
ตุ้ยอะใจดำ
ฮะ
ตุ้ยจากละครเรื่องนี้เรื่องผู้กองยอดรักเนี่ย
แรงนะ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คิดว่า
เออ
ผมว่าก็น่าจะ ใช้คำว่าขอผ่านดีกว่าฮะเพราะว่าเพราะว่า
อืม
ถ้าจะไม่ถ้าเกิดให้คะแนนตัวเองไม่ยังยังยังไม่กล้าเท่าไหร่เพราะว่าว่ามันเป็นครั้งแรกฮะ
เขาถ่อมตัว
ขอแค่ผ่านเฉยๆโอ้โหน่ารักอืม
ฮะเพราะว่ายังเอาตัวรอดกันไปได้เพราะว่าจากเดิมก็ปรับตัวเยอะเหมือนกันฮะ
อืม
พี่เพิ่มให้อีกนิดได้ไหม
อะไรฮะ
ผ่านฉลุย
อืมโอ้โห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 
อืมดึงออกมาทำไมเนี่ย
นี่ หยุดเลยหยุดเลย
ทำไมล่ะ
โอ้โห
อื
เล่นมุมกล้องฮะ
มเล่นมุมกล้อง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะตุ้ยรู้สึกว่าเขาเขาจูบมันจูบญาติผู้ใหญ่เขา เพราะว่าคล้ายๆว่าเออให้แกนมัมอะไรเงี้ย
อืมเอาเอาแฟนคลับคะให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะสำหรับน้องตุ้ย
สิบก็บอกสิบอ๋อ
สิบอุ้
สิบเต็มร้อย
ย
จริงๆอะ <laughs> จริงๆมาสองคนคุณท็อปมาสองเสียงนะฮะ
อ่า นี่นี่ผลงานละครนะ
อ่ะ
ผลงานอัลบั้มเขาก็มีอัลบั้มเดียว
ใช่ฮะ
ชื่ออัลบั้มอะไรจ๊ะ
เอร็อก
นี
นี่
่
แล้วมีเพลงเปิดตัวใช่ไหม
นะ ค่ะให้ใครมารักหน่อย
อ้าว
อยากฟังไหมฮะ อยากฟังร้องเองอ่า
<laughs>
ตุ้ยยังไม่ต้องร้องพี่มีเพลงมาให้ฟังอ้าวไปฟังกันฮะ
อ่ะ มีไหมฮะ
นี่
โอ้โห เปิดเบาแล้วเจ็บหูฮะ
โอ้
ที่ห้องที่นี่จะเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
พี่ว่าตอนนี้ปิดแอร์ดีกว่าเพราะจะได้ได้ยินเสียงเพลงชัดๆ
ไม่ไม่คุณท็อปที่นี่อาจจะแบบไม่ค่อยดังมากแต่ในทางห้องส่งที่บ้านเนี่ยทางที่บ้าน
อ๋
จะดัง
แจม
อจะจะ
แจม
แจ่มเสียงแจ่มถ้าไม่แจ่มโทรมาบอกแล้วกันนะฮะ
แหลมเลยนะฮะ <laughs>
เพลงนี้ออกแนวร็อกร็อก
อ่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะตอน
นะ เป็นกลิ่นอายร็อกมาตุ้ยชอบเพลงร็อก
ก็ยังไม่ทิ้งความความความสดใสสนุกสนานฮะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยพื้นฐานแล้วก็ลุคแรกที่ได้เจอตุ้ยก็แบบว่าสนุก
อ่า
ขำๆกันมาตั้งแต่สกูบัสแล้วนะฮะ
เป็นคนที่ชอบเพลงแนวร็อกเนี่ยแสดงว่าน้องตัวเองมีพวกเป็นราชาเพลงร็อกในดวงใจไหมจ๊ะ
ใช่
หินเหล็กไฟครับพี่
โอ้โ
ในสมัยดึกดำบรรพ์
เรา
ห
เลยผมยังเด็กๆนะครับ
อ๋อเห็นเลย
อืม
ที่เอ่อที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นเดอะซันนะฮะและตอนนี้ก็
อ๋อ
รู้สึกว่าจะไม่มีไปแล้ว
เพลงอะไรให้หินเหล็กไฟ
เอ่อก็ต้องก็ต้องมีอะไรนะให้ยอมครับไม่อยากให้เธอท้องไม่อยากเป็นพ่อ
อืม
อืม
เด็กฮะ
อืม
เฮ้ยไม่ใช
ไม่ใช่
เพลงนี้มีเหร่อ
ไอ้งงเลยอ่ะ
ฉันงงเอ๊ะเพลงนี้เดี๋ยวมีเหรอ
พี่งง
ไม่อยาก
หินเหล็กไฟร้องเหรอ
ไม่อยากให้เธอร้อง
ให้เธอร้อน
ไม่อยากให้เธอเจ็บ
ไม่อยากให้เธอเจ็บ
ไม่
ไม่
อ๋อ
อยากให้เธอทุกข์ใจขอคีย์ด้วยพี่ท็อปใหญ่กว่านี้อีเอ้ยซึ่งเสียงพี่เขาสูงมากฮะ
อยากให้เธอทุกข์ใจมาก ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี
คุณท็อปคุณท็อป คุณท็อปทุกคนก็รู้ว่าคุณเสียงดีเขารู้หมดแหละคุณจะแพ้คนเดียวตอนนั้นประกวดต้องประกวดกันนะ
้ เออ
ประกวดอะไรฮะ
รุ่นเดียวพี่อ้วนมณีนุช
ใช่
แพ้พี่อ้วนไปอยู่เดี๋ยวพี่อ้วนก็ตีลังการร้องได้นี่ตีลังการร้องไม่ได้
แพ้ไม่ได้แพ้นิดหน่อยนะแพ้แพ้หลุดลุ่ยกระจุยกระจายทุยเลยอ่ะเออ